กำลังคั้นน้ำส้มให้แม่กิน
น้ำส้ม
จ้ะ แป๊บหนึ่งนะ
แล้ว ดีแล้ว
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำส้มจะเสร็จแล้ว อีกสัก มันก็ได้กินสองคน หรือน่าจะกินก่อนก่อนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะให้มันจะได้คั้นทีเดียวเนี่ยส้มสวยมากมากคั้นน้ำได้เยอะมากเลย ได้สองแก้วเราคนละแก้ว
อือหือ
นี่สุดยอดนี่สวย
ยอดสุดยอด
แบ่งกัน
แบ่งกัน
จ้ะไม่ต้องหวานเนาะเราไม่ต้องกินหวานมากนะ
อืม
เพราะว่าไม่ต้องใส่น้ำตาล
ชามข้าวไม่ต้องมาไปนะ ชามข้าวอ่ะ
เดี๋ยวผมเก็บเองอ่ะแม่ของแม่เดี๋ยวเก็บชามข้าว
อืม
เป็นไง
เปรี้ยว ไม่ไหวอ่ะ
เอาเถอะเอาไม่เอาก็ไม่ว่าอะไรเสร็จผมหมด
เออแต่เสร็จเสร็จ
เอาเถอะ
เสร็จผมไปเถอะ
โอ้ยน้ำส้มมันก็มันก็ออกส้มเปรี้ยวเปรี้ยวแม่จะกิน
เอาเปรี้ยวเตี้ยวดิ
ตกลงไม่เอาใช่ไหมเนี่ย
อืมอืม
โอ้โห นี่ทุกคน คั้นน้ำส้มออกมา ไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรหรอกแม่บอกเปรี้ยวมากโอเคเสร็จผม